สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง GTA roleplay หรือที่เพื่อนๆรู้จักกันดีเนี่ย คือ Fivem roleplay ความสนุกมันอยู่ตรงไหน สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับว่า roleplay คืออะไร ผมจะอธิบายให้พอเข้าใจก่อนนะครับ ว่า roleplay หรือ อาร์ พี เนี่ย มันคือการสวมบทบาทเป็นใครสักคนหนึ่งในวิดีโอเกม หรือสวมบทบาทเป็นใครก็ตามที่ไม่ใช่ตัวเรา กลับเข้ามาที่เนื้อหาหลักของคลิปนี้นะครับ ความสนุกของ Fivem roleplay เนี่ยหลักๆมันแน่นอนอยู่แล้ว คือการที่เราได้สวมบทบาทเป็นใครสักคนหนึ่งที่เราไม่เคยเป็นหรือไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นนะครับ ยกตัวอย่างสมมุติคุณเป็นพนักงานออฟฟิศในชีวิตจริง แต่คุณอยากที่จะเป็นช่างซ่อมรถ แต่เพราะด้วยอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณไม่ได้เป็น แต่ใน Fivem roleplay คุณสามารถเป็นในสิ่งที่คุณอยากเป็นได้ แต่ถ้าคุณยังนึกไม่ออกอีก ผมจะยกตัวอย่างเพิ่มอีกนะครับ คือในชีวิตจริงเนี่ยคุณเป็นคนดีมากๆ แต่ในเกมคุณอยากจะทำอะไรที่มันเลวมากๆ คุณก็สามารถไปขายยา ตั้งแก๊งอันธพาล หรือเอ่อเป็นเจ้าพ่อคุมเมืองก็ได้นะครับ ถ้าคุณเก่งพอ นี่ผมยังไม่ได้พูดถึงอาชีพที่คุณสามารถเป็นได้อีก เช่นตำรวจ หมอ พยาบาล นักดับเพลิง นักข่าว เทศกิจ ช่างทำผม คนขายอาหาร หรือแม้กระทั่งเด็กปั๊มนะครับ อันนี้สำคัญมากนะครับ ยังไงสุดท้ายก็ต้องดูที่เซิร์ฟที่คุณเข้าไปเล่นด้วยว่าเขามีความ roleplay มากน้อยแค่ไหน เพื่อความสนุกของตัวของเราเองนะครับ ดังนั้นเราจึงต้องเลือกเซิร์ฟที่เหมาะสมกับเราไว้เป็นอันดับหนึ่งนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปความสนุกของ Fivem roleplay คืออะไร เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ย วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ สามารถกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้ทางช่องของเราก็มีให้ดูอีกเยอะเลยนะครับ สามารถกดเข้าไปเช็คในหน้า Channel YouTube ได้ก่อนเลยนะครับ